นายอารีพงษ์ภู่ชอุ่มนะคะปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่ามาตรการช่วยเหลืออุทกภัยในภาคใต้ เบื้องต้นจะใช้งบประมาณในการฟื้นฟูพื้นที่อุทกภัยจากงบกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เหลืออยู่กว่าหมื่นล้านบาท ส่วนแนวทางการช่วยเหลือจะใช้รูปแบบเดียวกับปัญหาอุทกภัยเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประสบปัญหาเบิกจ่ายเงินฉุกเฉินแก้ไขปัญหาในจังหวัดจาก ห้าสิบ ล้านบาทเป็นร้อยล้านบาทขณะเดียวกันธนาคารของรัฐกำลังเร่งสำรวจความเสียหายของลูกค้าเพื่อความช่วยเหลือทั้งยืดระยะเวลาการชำระหนี้ โดยรัฐบาลจะชดเชยภาระหนี้ดอกเบี้ยให้ ส่วนการระดมเงินทุนช่วยเหลือจากประชาชนทั่วไปผ่านสถานีโทรทัศน์และหน่วยงานหรือองค์กรที่มีเจตนาช่วยเหลือ ก็สามารถนำเงินบริจาคหักลดหย่อนภาษีได้ ขณะที่การยื่นแบบภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ครบกำหนดแล้วในสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หากผู้เสียภาษีอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม ก็จะขยายเวลายื่นแบบให้ค่ะ
กระทรวงการคลังเองก็ได้ ให้ทางกรมบัญชีกลางได้มอบอำนาจให้กับผู้ว่า ของจังหวัดต่างๆที่ถูกกระทบเนี่ยนะครับให้เบิกจ่ายงบ ฉุกเฉินได้จากห้าสิบล้านเป็นร้อยล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเกิดเหตุการณ์เราก็ได้เข้าไปเริ่มดูแลแล้วนะครับส่วนในเรื่องของตอนนี้ในความเสียหายต่างๆเนี่ยธนาคาร เอส เอฟ ไอ ต่างๆไม่ว่าธกสธนาคารออมสินก็ตอนนี้สำรวจความเสียหายอยู่ต่างๆนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆก็ได้พิจารณาว่าจะมีการช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีการเข้าในครม.ในวันจันทร์นี้นะครับในหลักๆแล้วคงจะใกล้เคียงกับที่มีการช่วยเหลือในเดือนของตุลาคมน้ำท่วมครั้งที่แล้วนะครับแต่ในรายละเอียดเดี๋ยวดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงหรือไม่นะครับ ก็เรื่องของมาตรการการเงินก็ถ้าสิ่งใดที่ในเรื่องของภาระนี้ก็คงจะมีการผ่อนให้แบบว่า กับผู้ที่ถูกกระทบ